สวัสดีครับบรรยากาศในบ้านครับ ดูบรรยากาศในบ้านนะครับ บรรยากาศในบ้านครับ บรรยากาศในบ้านครับดูต้นมะนาวนะครับ อยู่บ้านอยู่บ้านนะครับ เด็กน้อยเล่นกันครับ เด็กน้อยเล่นกันนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านเดี๋ยวก็ออกไปเลี้ยงงัวแล้วครับ บ้านนะครับ ดูเรื่อยๆครับดูต้นมะนาวครับบริเวณบ้านครับ ต้นมะนาวครับ บ้านนะครับ บูรณาการอยู่นะครับ บูรณาการอีกหลังครับ กันเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับผม ห้องน้ำครับห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ อยู่บ้านครับผม อยู่บ้านครับ รถไฟฟ้าครับ ครับเรื่อยๆนะครับ ดูเรื่อยๆครับ ดูเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆครับผม ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ